กราบสบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม้องสุบ่อน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วทุกคนเอ้ยกับบ่าวขวัญ บ้านนาทุกคน ดนๆได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นปีใหม่เนาะทุกคนวันที่หนึ่ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีสองพันยี่สิบหกทุกคน มื้อนี้บ่าวขวัญก็สิพา ยายไป อัน งานดองเนาะทุกคนงานแต่งนั่นแหละของหลานสาวของยายเพิ่น พู้นแหละอยู่บ้านน้อง น้องซิโนเนาะ ถ้ายายเพิ่นออกมาทุกคนเอ้ย พายายเพิ่นไปงานดอง มื้อสันวันดีทุกคนปีใหม่ จั่งใดก็ ขอให้ทุกคน พบพ้อสิ่งใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าเฮงๆปังๆกับปีใหม่ทุกคนสองพันยี่สิบหก ตอนนี้ก็บ่าวขวัญก็ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วทุกคนเอ้ย ก็ รอแต่ว่าเพิ่นให้สัญญาณเนาะทุกคน เพิ่นให้สัญญาณว่าไปมื้อใดก็สิได้บินไปมื้อนั้น เตรียมไปเฮ็ดการเฮ็ดงานทุกคนเอ้ย เราก็บ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะช่วงนี้ก็ แล่นนำมันนี่แหละ แล่นนำกันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละทุกคนเอ้ย ตอนนี้กำลังถ่ายยายเพิ่น อันนี้ก็ยายทุกคน กำลังหาก็ออกมา อ๋อคลิปน้อย
ยายมา ยายมา
ซื้อยามาทำกิน
เป็นไข้อีกแล้วทุกคนเป็นหวัด อากาศเปลี่ยน สบายดีป่าลุงเด้อลูก สบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุง
สบายดีปีใหม่ด้วยฮะ
สวัสดีป้าลุง
สบายดีปีใหม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่เด้อ
ไปให้แม่ใหญ่ไปไปเลยลูก
ไป
แม่ใหญ่ไปเราไปกินข้าว
พายายเพิ่นไปทุกคนเอ้ย บาดนี้น้องมวยก็สิได้อยู่กับยายเฮ็ดละบาดนี้บ่าวขวัญก็สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแหละทุกคน <laughs> ไปเดินทางกันเลยทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็เดินทางกันเลยทุกคน เอาพ่อใหญ่เพิ่นมาหยัง มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องสำหรับงานดองเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นอันขอพร้อมแต่งพร้อมทุกคนโดยโดย <laughs> บรรยากาศทุกคนเลยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองพันยี่สิบหกวันที่หนึ่งทุกคน ปีใหม่แล้วบัดนี้วันดีมื้อดีส่งมาร่ำรวยร่ำรวยทุกคน
ปาดเอาปาดเอานี่นี่นี่ให้ทงหน่อยทงหนึ่ง
เป็นพาขวัญทุกคนเลย
นี่แค่ปั้นเข่านี่ให้ทงหน่อยกับไข่ไก่เขาสิฮะบ่กวนบ่เกี้ยนก็ได้ไม่ได้มันบ่มีใช้ได้เข็มเลยนี่ป่ะเข็มอันเท่านี้แค่นี้
มาทุกคนบัดนี้กินข้าวนี่ก็สิเป็นลาบขาวทุกคน แกงเนื้อ บรรยากาศทุกคนเบิ่งบ่าวขวัญไปเอิ้นยายมากินข้าวก่อนเด้อลูกทุกคนเด้อบัดนี้ไปเด้อทุกคนไปลูกไปเด้อทุกคนเราสิพาเข้าไปเบิ่งด้านทางด้านในกันเนาะอันนี้ประตูเงินประตูทองเจ้าเนาะไปทุกคนไป
พอแล้วบ่ทันได้คือไปสอบอีก
ถูกก้อนก็มีแห้งสูบถูกก้อนก็มีแห้งสูบก็พร้อมถูกก้อนก็ได้ถูกก้อนเลยลดความสูบ
กองคอยผัวแดงแก้ว เตียงเป็นต้นในพระสุธาเทพเทวดามเหสักเทวดาอากาสเทเทวดากับเทพเจ้าผู้เป่าหักษา เจ้าเฮือนที่นี่เป็นเข้าขอให้พระบาทเจ้าจงปานีด้วยอิทธิฤทธิกตวิญญูกตวิธีเพื่อสำนังคำสั่งสอนสอนธรรมอันประเสริฐจึงบังเกิดให้แก่พวกผู้ข้าทั้งหลาย สักทัทสัทธคุณธรณีผู้อยู่ภาคพื้นแผ่นดินพระอินทราผู้อยู่เทิงแท่นแก้วผู้ขานิรัตนาแล้วจึงเสด็จลงมา หากตกใบพัดน้ำพวกผู้ขาในทอนปฏิปันตังจัปปจังรัตนังกะโลโอ มา โอทางอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสานังกาสา มิธรรมังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวานิพานังสานังกาสามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตัง ยาวานิพานังสานังกาสา มิ นะ วันลาเขือเจ้าอย่าได้ไปแลนหลินน้ำสาบหมูงา วันลาเขือเจ้าอย่าได้ไปเที่ยวเล่นน้ำเผา ไว้ข้าเจ้าคุณกวงผู้ที่มา
ขอพร้อมแต่งพร้อมทุกคน
ว่ามาเยอะกว่าเอ้ย มีทางไพ่ติดใจพาขวัญเฮืองเฮือเถ่าแก่มานั่งล้อมเป็นส่วนตันสูง พวงมูตานายเถ่าซ้อนร้อนเป็นหมู่นางอาถาเจ้าคุณแก้วผู้สีมา ว่ามาเจอควันเอ้ยเสินเจ้ามากินไข่หน่วยปอกและหัวมัน มีทั้งกล้วยตีบจันหอมอ่อนสาอสาสอนหน้ามาแล้วให้อยู่ดี ขอให้เป็นอาวหาวิลาโหอันดีวิเศษ เข้าสู่เขตเจียลาการงานสีนงทานพร้อมคู่ใหม่ ขอให้เจ้าทั้งสองผัวเมียมีอายุยืนยาวอย่าน้อย ให้ได้ฮอดหอยขวบเขายาวนาน ให้เจ้าได้ทรงยศศักดิ์บริวารมีลูกหลานหลายแสนซ้ำสร้างมาพำงัวควายให้เจ้ามีทรัพย์สิ่งของหลายอย่าให้
เทียนตัวนั้นคือหมอดแล้วค่ะ ของผู้หญิงบ่หรือของผู้ชายหมอด
ให้เจ้าได้โดยสอบธรรมอย่าได้เป็นกรรมอันสาโหด
หมอดได้เด้อันหนึ่ง กัดบ่เอา
ให้เครือเจ้าได้สร้างโพธิสมภาร
อันบ่เนาะต้องเหยียบนะเนาะ ลง
สร้างศีลทานอย่าได้ขาดขอให้ผู้วนาเจ้าโปรดกรุณา
อัดบ่ตัวนั้น โอ้
แถมสัตดาหลายเฮืองเหือบุญ
สูตรขวัญทุกคนบ่าวสาว
นะมันลง
กวง เพื่อปาเกียน จำนำเมียนอยู่สถานสืบขางยาได้เป็นหมายเป็นห่างค่า
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีวันที่หนึ่งทุกคนเลยปีใหม่
มันลมแห้งเนาะ
ไข่ หายโพยภัยเศร้าหาพญาตเก้าสิบหก
ได้อีกได้บ่ ได้เลยแต่เก่าเนาะ
ในขันธสันดานอยู่ถูกเมื่อบุญกวงเครือสายสมอนว่ามาเยอะขวัญเอ้ย บาดนี้คอยจากอาย่อขวัญเขือเจ้าขึ้นไว้ที่สูงคอยจะย่อขวัญนาจุงขวัญเจ้าขึ้นไว้ที่ ให้เจ้ามาอยู่มัน ขอบผาแอน ให้เจ้ามาอยู่มันเสมอแทนผาจวงผาจัน ให้เจ้ามาอยู่มันเสมอดังภูเขาหลวงไกรลาดให้เจ้ามาอยู่มันเสมอธาตุอินแทนมาพลันยาซา คอยมานั่งอยู่ท่าคอย
บรรยากาศทางด้านนอกทุกคน
เอาแขนว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญทางมวล มาพลันพำพร้อมเขาแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่ตอนร้อน คันว่าขวัญเขือเจ้าทั้งสอง
เอาละพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าสบายด
สถานีทองที่